ครับวันนี้ไปที่แมนยูนะครับ บอลเข้า7วันติดแล้วครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกลุ่ม 911 Sport Club
Got a monster inside of me, you better watch out.
สวัสดีครับทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกียร์ฟันธงนะครับค่ำคืนนี้เราก็จะมาวิเคราะห์โปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจนะครับ สวัสดีครับทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกียร์ฟันธงนะครับค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนวันเสาร์นะครับโอ้โหวันนี้วันเสาร์แบบนี้จะเหงาได้ยังไงนะครับต้องบอกว่าบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะวันนี้นัดเปิดสนามหลายคู่เลยนะครับก็มีคู่ที่น่าสนใจหลายคู่นะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะหยิบยกพรีเมียร์ลีกมาให้แค่1คู่เท่านั้นนะครับและผมเนี่ยก็จะไปแถมทางด้านของบอลในรายการอื่นๆที่น่าสนใจมาให้นะครับวันนี้จะวิเคราะห์ให้3คู่3ลีกเลยทีเดียวนะครับ และสำหรับวันนี้ครับผมก็เหมือนเดิมนะครับก็จะวิเคราะห์จากค่าสถิติค่า XG และก็ยังรวมไปถึงแนวโน้มตลาดด้วยนะครับใครที่กำลังจะกดบินกำลังคิดจะลงทุนในค่ำคืนนี้ รบกวนดูคลิปนี้กันให้จบนะครับอย่าเพิ่งรีบกดกันไปนะครับเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยจะมีข้อมูลที่ละเอียดยิบสำหรับ3คู่นี้มาให้เลยทีเดียวนะครับใครที่สนใจ3คู่นี้อยู่ก็ดูให้จบแล้วกันนะครับ และก็อย่าลืมนะครับฝากทุกท่านด้วยนะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกันไว้ด้วยเวลาที่ผมลงแนวทางในทุกๆวันนะครับก็จะได้ไม่พลาดกับแนวทางที่ผมวางไว้ให้ตั้งใจทำมากๆนะครับเป็นแนวทางที่แตกต่างจากคนอื่นอยู่แล้วนะครับก็ลองมาดูกันได้นะครับแล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากจะได้แนวทางเพิ่มเติมนะครับอย่างเมื่อวานนี้หน้าช่องของเราก็ถือว่ามาค่อนข้างดีเลยนะครับเต็มข้อมากๆนะครับเพราะฉะนั้นใครที่เห็นหน้าช่องของเราเต็มข้อขนาดนี้แล้วในบ้านเนี่ยสุดกว่านั้นแน่นอนนะครับก่อนหน้านี้ก่อนที่ผมจะมาทำคลิปเนี่ยบอลออสเตรเลียเพิ่งแตกกันไป1ชุดนะฮะ แล้วก็ VIP เนี่ยแตกมา 2-3 วันติดแล้วนะครับอันนี้คือที่ติดกันนะครับแต่ว่าถ้านับทั้งเดือนเนี่ยตายน้อยมากๆนะครับถ้าเป็นตัว VIP ตัวเน้นนะครับเพราะฉะนั้นใครที่สนใจอยากได้ตัวเน้นตัว VIP หรือว่าชุดอัลบั้มที่ค่อนข้างแม่น ก็ตามเข้าไปได้นะครับตามแอดที่ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ครับคู่แรกที่ผมจะวิเคราะห์เนี่ยก็คือท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับจะพบกับเบิร์นลี่ นะคู่นี้ก็เป็น1คู่นะครับที่น่าสนใจมากๆในค่ำคืนนี้เพราะว่าสเปอร์นั้นผลงานไม่ดีในฤดูกาลที่แล้วส่วนเบิร์นลี่เนี่ยเป็นทีมที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาผลงานดีมากๆนะครับคู่นี้เจอกันเนี่ยเป็นนัดเปิดสนามเนี่ยผมว่ามีเรื่องให้ต้องคุยกันอยู่นะครับกับคู่นี้ ส่วนคู่ที่2เนี่ยผมจะข้ามไปที่บอลเดฟเอโพคาวกันบ้างนะครับเป็นทางด้านของลูเบคจะต้องพบกับดาร์มสตัดนะครับสำหรับคู่นี้เนี่ย ลูเบคเนี่ยเป็นทีมจาก Regional Liga นะครับส่วนดาร์มสตัดเนี่ย เป็นทีมจากดิวิชั่น2นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วครับความสามารถเฉพาะตัวหรือว่าคุณภาพนักเตะเนี่ยมันเป็นทางฝั่งดาร์มสตัดอยู่แล้วแต่เดี๋ยวเรามาคุยในเรื่องรายละเอียดกันครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของค่า XG แล้วก็แนวโน้มตลาดว่าคู่นี้มันจะควรต้องมองทิศทางไหนนะครับและสุดท้ายเลยครับผมจะไปปิดท้ายกันที่บอลสเปนลาลิก้านะครับเป็นอาราเบสจะพบกับเลบันเต้คู่นี้เนี่ยเป็นทีมหน้าเก่าเจอกับทีมน้องใหม่แต่หน้าเก่านะครับก็ถือว่าน่าสนใจนะคู่นี้เพราะว่าเจอกันบ่อยนะครับคู่นี้แล้วก็สูสีด้วยแต่ว่าวันนี้ต้องบอกว่าอาราเบสอาจจะเหนือกว่าอยู่นิดนึงนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันว่าคู่นี้เรื่องแนวโน้มตลาดเป็นยังไงแล้วก็ XG เป็นยังไงนะครับ สำหรับทั้ง3คู่นี้นะครับมาเริ่มดูรายละเอียดไปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับผมขอเริ่มต้นจากคู่แรกนะครับไปกันที่ทางด้านของ Tottenham Hotspur Stadium นะครับเป็นสเปอร์จะเปิดบ้านพบกับเบิร์นลี่นะครับคู่นี้คิกออฟเวลา 3 ทุ่มตรงบ้านเรานะครับ เรามาดูผลงานกันก่อนครับทางด้านของ Tottenham Hotspur มีผลงานในเกมอุ่นเครื่องที่ดูแล้วไม่ค่อยดีเหมือนกันนะครับแต่ก็ถือว่าแพ้ยากนะเพราะว่าถ้านับใน5เกมหลังสุดเนี่ยพวกเขาแพ้แค่เกมเดียวเป็นการพ่ายแพ้ให้กับบาเยิร์นมิวนิก 4-0 ในขณะที่เกมล่าสุดเนี่ยพวกเขาเล่นในยูฟ่าซูเปอร์คัพนะครับก็เสมอกับเปแอสเชในเวลา 90 นาทีมา 2-2 ขึ้นนำก่อนด้วยก็ถือว่าผลงานดีขึ้นนะครับสำหรับสเปอร์แต่ก็ยังชนะใครไม่ค่อยได้นะครับยังเป็นทีมหนึ่งครับที่เกมรุกยังดูไม่ค่อยมีพิษสงเท่าไหร่ ในขณะที่ทางฝั่งของผู้มาเยือนครับอย่างเบิร์นลี่เป็นน้องใหม่แต่หน้าเก่านะครับก็ผลงานในเกมอุ่นเครื่องเนี่ยพวกเขาชนะได้เพียงแค่1เกมจาก5เกมหลังสุดเท่านั้นเองแล้วก็แพ้ไปถึง3นัดรวดเลยทีเดียวนะครับนัดล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งจะเปิดบ้านแพ้กับลาซิโอไป0-1นะครับแต่ก็ถือว่าเกมนั้นเล่นค่อนข้างดีนะครับแพ้ลาซิโอแค่1ลูกเนี่ยก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับคราวนี้เราจะมาดูสถิติที่พวกเขาเจอกันมาหน่อยนะครับปกติแล้วคู่นี้เจอกันมาเนี่ยเอา5ครั้งหลังสุดเนี่ยเบอร์ลี่เคยชนะได้แค่ครั้งเดียวนะครับแล้วก็สเปอร์เนี่ยชนะได้ถึง4ครั้ง นัดล่าสุดที่เจอกันเนี่ยเป็นสเปอร์ชนะได้ในบ้าน2-1นะครับ เรามาดูสถิติกันบ้างดีกว่าครับสำหรับคู่นี้นะครับสถิติของสเปอร์ win rate อยู่ที่ประมาณ 25% นะครับในบ้านถือว่าน้อยมากๆนะครับค่าเฉลี่ยประตูเนี่ยอยู่ประมาณ 3.0 นะครับและก็ส่วนเบอร์ลี่เนี่ยมีสถิติ win rate ในเกมเยือนค่อนข้างเยอะนะครับ 80% ค่าเฉลี่ยในการทำประตูก็ 2.6 นะครับ สำหรับสกอร์ที่มีโอกาสทำได้เนี่ยนะครับก็อยู่ประมาณสัก 1.8 กับ 1.25 นะครับก็สเปอร์น้อยกว่าอีกเหมือนกันและเรามาดูกันที่ค่า XG นะครับการสร้างสรรค์โอกาสในพื้นที่สุดท้ายสเปอร์ทำได้เพียง 0.73 เท่านั้นนะครับในขณะที่เบอร์ลี่เนี่ยทำได้ 1.59 นะครับ XGA เนี่ยสเปอร์เสียประตูเยอะมากนะครับ 2.07 เลยทีเดียวในขณะที่เบอร์ลี่เองเนี่ยแค่ 1.07 เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นภาพรวมจากในค่าสถิติค่า XG เนี่ยสเปอร์เนี่ยยังเป็นรองเบอร์ลี่พอสมควรนะครับ คราวนี้เราจะมาดูในเรื่องของ การทำเข้าประตูกันบ้างดีกว่านะครับโอกาสยิงเข้ากรอบนะครับทางด้านของสเปอร์เนี่ยมีโอกาสยิงเข้ากรอบประมาณ 2.8 เท่านั้นนะครับส่วนทางด้านของเบอร์ลี่เนี่ยเข้าเป้าประมาณ 5.44 เลยนะครับก็ถือว่าเบอร์ลี่มีมากกว่าสเปอร์เยอะนะครับถึงแม้ว่าเปอร์เซ็นต์ในการยิงก็เยอะกว่าด้วยนะครับเบอร์ลี่เนี่ยมีโอกาสยิง 12 ครั้งต่อเกมนะครับส่วนสเปอร์มีแค่ 6.8 เท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าคู่นี้เนี่ยสเปอร์ก็ดูเป็นรองเบอร์ลี่ชัดเจนนะครับแต่ว่าแน่นอนอยู่แล้วครับเรื่องคุณภาพเนี่ยเราไม่เถียงอยู่แล้วว่าสเปอร์เขาดีกว่านะครับแต่ค่าสถิติเหล่านี้มันเป็นสถิติที่ค่อนข้างจะอิงไปทางเบอร์ลี่ซะส่วนใหญ่นะครับ คราวนี้เราจะมาดูกันที่สภาพความพร้อมของค่ำคืนนี้กันหน่อยดีกว่านะครับสเปอร์ครับวันนี้ก็น่าจะมาในระบบเดิมนะครับ 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูวิคาริโอนะครับแนวรับ 4 ประสานนะครับก็จะเป็นทางด้านของปอโรโรเมโรฟันเดอร์เฟนแล้วก็สเปนส์นะครับส่วนด้านกลางครับทางด้านของเบิร์กวาลนะครับเบนตันกูนะครับ3ประสานในแดนหน้าก็จะเป็นคูดูสซาและก็แบรนดอนจอห์นสันนะครับแล้วก็หน้าเป้าวันนี้จะใช้ริชาร์ลิซงนะครับ ในขณะที่ทางฝั่งของเบอร์ลี่กันบ้างครับเบอร์ลี่เนี่ยวันนี้จะมีหน้าฮัตแมนนะครับเอสเตเว่นะครับแล้วก็เอ็กดาววอลเกอร์นะครับซอนเน่ส่วนแดนกลางเนี่ยแอนโทนีรอเลนคัลเลนแล้วก็ทางด้านของเมบรายนะครับและหน้าเป้าเนี่ยจะใช้หน้าของฟอสเตอร์นะครับโดยที่วันนี้ถ้าเอาผู้เล่นบาดเจ็บมาดูกันเนี่ยนะครับเราจะสังเกตว่าวันนี้ทางด้านของเบอร์ลี่เนี่ยยังมีผู้เล่นบาดเจ็บค่อนข้างเยอะนะครับผู้เล่นใหม่อย่างอาร์มันโดโบยานะครับก็ไม่พร้อมนะฮะแอ็กเซลตนเซเบ้ก็ไม่พร้อมคอนเนอร์โรเบิร์ตส์นะครับ เซนเฟลมิงนะครับทางด้านของฮัมเฟรสนะครับจอร์แดนเบเยอร์ก็ไม่พร้อมนะครับซากี้อัมดัวนี่ก็ยังไม่พร้อมนะครับส่วนสเปอร์เนี่ยวันนี้จะไม่มีทางด้านของอูโดกี้นะครับโกตะทากาอินะครับราดูดากูซินเดยานคูรูเซฟสกี้เจมส์แมดดิสันไม่พร้อมนะครับไบยันกิลก็ยังไม่พร้อมนะครับ สำหรับคู่นี้ครับเรามาดูในเรื่องของแนวโน้มตลาดกันก่อนแล้วกันนะครับและเดี๋ยวเราจะไปวิเคราะห์กัน สำหรับแนวโน้มตลาดในคู่นี้ครับวันนี้สเปอร์เปิดมาค่อนข้างรุนแรงนะครับที่ 1.25 นะครับโดยที่มีการขยับขึ้นไปด้วยนะครับตอนนี้และที่สำคัญครับสเปอร์เนี่ยเป็นทีมหนึ่งครับที่ผลงานค่อนข้างจะย่ำแย่เนาะอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้กับการเปิดมาแบบนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างแปลกนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยครับในเรื่องของราคาพูอันนี้ค่อนข้างจ่ายสเปอร์เนี่ย 1.38 เลยดูแล้วเหมือนจะชนะแน่ๆนะครับวันนี้แล้วก็เสมอกันเนี่ยจ่ายอยู่ 5.20 เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยดูจากราคาพูแล้วเนี่ยค่อนข้างให้สเปอร์แบบเต็มดอกเลยทีเดียวนะครับเสมอเนี่ยยังมีโอกาสน้อยเลยแล้วสูงต่ำคู่นี้เปิดมาที่3เมล็ดเลยทีเดียวถือว่าเปิดแรงพอสมควรนะครับทั้งที่สเปอร์เนี่ยไม่ใช่ทีมที่มีค่า XG สูงและก็เป็นทีมที่ไม่ได้ทำประตูได้เยอะนะครับแต่ว่าเขาเนี่ยมีค่าการเสียประตูที่ค่อนข้างเยอะนะครับก็เลยมีแนวโน้มเหมือนกันนะครับว่าคู่นี้เนี่ยถ้า ต้นเกมเนี่ยเปิดแลกกันมากๆเนี่ยนะครับเพราะว่าเบิร์นลี่เนี่ยก็เล่นสไตล์เกมบุกอยู่แล้วนะครับผมว่ามีโอกาสเหมือนกันครับที่จะไปถึงสูงได้แต่ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่ามันยังไม่ได้เป็นทั้ง2ทีมนะครับที่มี เกมรุกที่ดีค่า XG ดีมีแค่ฝั่งเบิร์นลี่เท่านั้นส่วนฝั่งสเปอร์เนี่ยยังน้อยถึงแม้ว่าการเสียประตูจะเยอะก็ตามนะครับสำหรับคู่นี้ครับผมวิเคราะห์แบบนี้แล้วกันนะครับ ทางด้านของสเปอร์เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นทีมหนึ่งนะครับที่มีตัวผู้เล่นดีกว่าแต่พอมาเจอกับเบิร์นลี่ที่มีเกมรุกที่ค่อนข้างดุดันในเกมเยือนนะครับแถมสถิติในบ้านของท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยมีจุดอ่อนในแนวรับค่อนข้างเยอะนะครับคู่นี้ การที่ประตูจะเกิดขึ้นเยอะเนี่ยผมมองว่าอาจจะไม่ค่อยเยอะมากนะครับแต่ว่าถ้าจะลุ้นประตูเนี่ยก็ต้องลุ้นทางฝั่งสเปอร์เสียประตูซึ่งเบิร์นลี่ก็ไม่ใช่ทีมที่เก่งขนาดที่ว่าจะมาถล่มประตูใส่สเปอร์คงจะไม่ใช่เพราะฉะนั้นคู่นี้ก็ไม่ได้มองว่าอยากจะให้มองสูงสักเท่าไหร่นะครับแต่คู่นี้ครับถ้ามองจากในเรื่องของแนวโน้มตลาด แนวโน้มมีการขยับขึ้นนะครับการขยับขึ้นแบบนี้เนี่ย กับเบิร์นลี่ที่ฟอร์มเกมเยือนดีเนี่ยผมว่าดูแล้วไม่ค่อย match กันเท่าไหร่ นะครับแล้วดูจากราคาพูก็ค่อนข้างให้สเปอร์แบบเต็มเต็มดอกเลยวันนี้ทุกอย่างดูดีจนเกินไปหรือเปล่าครับสำหรับคู่นี้ผมมองว่าเป็นแนวโน้มที่ขยับหลอกนะครับแล้วนัดแรกนัดเปิดฤดูกาลแบบนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้เรายังไม่ได้เห็นว่าเบิร์นลี่เล่นกับทีมในพรีเมียร์ลีกเป็นยังไงผมมองว่านัดนี้ดูจากแนวโน้มตลาดแบบนี้ดูโอเวอร์เกินไปเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับวัดใจดีกว่าครับเชียร์ที่เบิร์นลี่เชื่อว่าจะแพ้ก็จริงนะครับแต่จะไม่แพ้เกิน1ประตูแน่นอนฟันธงครับ ไปต่อกันที่คู่ถัดไปคู่ที่2นะครับเราจะไปกันที่ฟาวเวเบลูเบกนะครับจะเปิดบ้านพบกับดาร์มสตัด98นะครับสำหรับคู่นี้เนี่ยเรามาดูผลงานกันหน่อยละกันนะครับ สำหรับทางด้านของลูเบกนะครับพวกเขามีผลงานในเกมลีก3เกมก่อนหน้านี้นะครับพวกเขาชนะได้1แล้วก็แพ้ไป2ส่วนเกมอุ่นเครื่องนะครับพวกเขาทำได้ดีมากนะครับชนะได้ถึง3จาก4นัดที่อุ่นเครื่องไป เกมล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะไปแพ้โอเดนบูกมา4-0นะครับ ในขณะที่ทางฝั่งของดาร์มสตัดครับผลงานยังดูดีอย่างต่อเนื่องนะครับอุ่นเครื่องมาเนี่ยโอ้โหชนะเกือบทั้งหมดและมีแพ้เกมเดียวเป็นการแพ้กับทีมแกร่งอย่างฮอฟเฟนไฮม์และผลงานในเกมเปิดสนามแล้วก็นัดต่อมาเนี่ยนะครับ2นัดหลังสุดเนี่ยพวกเขาชนะได้ทั้งโบคุม 4-1 และก็ชนะเนิร์นแบกด้วยเพราะฉะนั้นผลงานของดาร์มสตัดเองเนี่ยเป็นผลงานที่ผมมองว่าจับต้องได้นะครับเป็นทีมหนึ่งที่ผลงานใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ และสำหรับคู่นี้เนี่ยนะครับถ้าเรามองดูจากในเรื่องของสถิติการพบเจอกันมาพวกเขาไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ คราวนี้เราจะมาดูที่สถิติกันบ้างครับ สถิติของลือเบกเองเนี่ยยังไม่แสดงมากมายในเรื่องของค่า XG นะครับแต่เปอร์เซ็นต์ชนะของลือเบกเนี่ยถ้าเล่นในบ้าน 60% ค่าเฉลี่ยประตู 3.8 ในขณะที่ดามสตัดนั้นสถิติในเกมเยือนไม่ค่อยดีนะครับ 20% เท่านั้นโอกาสชนะและค่าเฉลี่ยประตูอยู่ที่ 2.20 เกมในบ้านเนี่ยดีกว่าเกมเยือนเยอะแยะเลยนะครับส่วนค่า XG นะครับทางด้านของดาร์มสตัดมี 1.51 นะครับ แล้วก็ XGA เนี่ยอยู่มา 1.3 นะครับก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากนะสำหรับทีมที่ค่อนข้างจะดูดีขนาดนี้แต่ผมมองว่าเกมรุกของดาร์มสตัดเนี่ยจะไปโดดเด่นก็คือในบ้านแต่พอมาเกมเยือนเนี่ยก็อาจจะต้องวัดใจกันเยอะหน่อยนะครับ แต่ว่าลูเบกเองเนี่ยนะครับก็ถือว่าวันนี้นะครับถ้ามาดูในเรื่องของความพร้อมเนี่ยพวกเขาก็พร้อมนะครับมีบาดเจ็บอยู่รายเดียวนะครับอ้างอิงจากเว็บไซต์ FotMob นะก็คือยาขอบคอเต้นะครับส่วนทางฝั่งของดาร์มสตัดเองเนี่ยนะครับก็จะมีพอวิลนะฮะเซอร์จิโอโลเปสนะครับที่ยังเจ็บอยู่นะครับส่วนนอกนั้นก็ลงได้ทั้งหมดนะครับ เรามาดูที่แนวโน้มตลาดกันหน่อยครับคู่นี้นะครับฟาวเดเปลูเบกนะครับวันนี้มาเป็นรองดาร์มสตัดอยู่ประมาณ 1.5 นะครับซึ่งวันนี้ดาร์มสตัดขอต้องชนะถึง2ประตูเราก็จะเฮกันในเรื่องของราคาพูวันนี้จ่ายดาร์มสตัดค่อนข้างเต็มพอสมควรที่ 1.17 แสดงให้เห็นว่าพวกเขานั้นเอาชนะได้แน่นอนนะครับแต่ถ้าไปดูกับเทียบกับแฮนดิแคปเนี่ยจะสังเกตว่าค่อนข้าง match กันเพราะว่าอย่างดาร์มสตัดเองเนี่ยบังคับชนะถึง2ประตูเป็นอย่างน้อยซึ่งตอนหลังๆเนี่ยอาจจะต้องไปถึง3ประตูซะด้วยซ้ำเพราะว่ามีการขยับขึ้นไปถึง2ลูกแล้วนะครับกับการที่ราคาพูมาประมาณ5กว่าๆถึง6เนี่ยผมมองว่าก็เป็นอะไรที่ค่อนข้าง match นะครับเพราะว่าเสมอกันเนี่ยจ่ายอยู่ตั้ง6เนาะเพราะฉะนั้นผมว่าค่อนข้าง match ส่วนสูงต่ำคู่นี้ อย่างที่ผมบอกไปครับเราก็ไม่ได้เห็นว่าลูเบกเนี่ยมีค่า XG ประมาณไหนแต่อย่างน้อยๆค่าเฉลี่ยประตูค่อนข้างเยอะ ลูเบกก็เป็นทีมหนึ่งครับที่เล่นเกมรุกเหมือนกันส่วนมากบอลเยอรมันเนี่ยจะเล่นเกมรุกซะส่วนใหญ่นะถ้าเราลองย้อนไปดูพวกโบคุมหรือว่าพวกแบบทีมไหนๆก็ตามที่อยู่ดิวิชั่น2ดิวิชั่น3หรือว่า Regional เนี่ยจะเล่นเกมรุกซะส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าเป็นเหมือนกันเป็นการสร้างระบบของเยอรมันเขานะครับค่อนข้างเน้นเกมรุกเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นการที่สูงต่ำเปิดมา 3.5 เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับเพราะว่าบอลเยอรมันเนี่ยถ้ามันยิงมันยิงกันยับเลยนะครับแต่คู่นี้ครับผมขอวิเคราะห์แบบนี้แล้วกันนะครับ วันนี้ดัมสตัดเนี่ยยังดูดีกว่าลูเบก เพราะว่าดัมสตัดนั้นเริ่มต้นลีกมาผมสังเกตเห็นผลงานที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียว แล้วถ้าเรามามองดูจากแนวโน้มตลาดเนี่ยเอาจริงๆอ่ะผมรู้สึกว่าเป็นแนวโน้มตลาดที่ ผมว่าอยู่ในระดับพอเหมาะพอควรนะครับเพราะว่า แต่ถ้าเบากว่านี้หน่อยจะดีกว่านี้ครับ นะแต่ว่าคือประมาณนี้ผมว่าก็ยังพอรับได้นะครับมีโอกาสที่ดัมสตัดจะชนะคือยกเว้นว่าวันนี้ดัมสตัดเปิดแรงๆมากจนเกินไปเปิดไปถึง3ลูกหรือ 2.75 หรือ 2.5 เนี่ยวันนี้ผมว่าดัมสตัดมีโอกาสยุ่งได้เพราะว่าดูแล้วจะเป็นการหลอกกันซะมากกว่า แต่แบบนี้ครับดัมสตัดเนี่ยไม่ได้เปิดแรงมากจนเกินไปกับการเจอทีมระดับ Regional League นะครับถ้าการเจอกับทีมระดับ Regional League แล้วดัมสตัดเปิดมาแรงๆเนี่ยมันดูแล้วค่อนข้างอยากให้เราเชียร์ดัมสตัดแปลกๆนะครับแต่บังเอิญว่าวันนี้ มันเจอทีมระดับ Regional League แล้วเปิดไม่ได้แรงมาก แล้วมีการขยับขึ้นนิดนึงนะครับ บางสำนักก็ยังไม่ขยับนะ อย่างคลาวเนี่ยไม่ขยับ อย่างสโบเนี่ยขยับนะฮะ หรือว่าอย่าง 365 เนี่ยเขาเปิดเริ่มต้นที่ 1.5 เอง แล้วค่อยขยับไปถึง 2 เพราะฉะนั้นผมมองว่าในกระแสหรือว่าแนวโน้มตลาดประมาณนี้ดาร์มสตัดน่าสนใจมากๆนะครับ โอกาสที่ดาร์มสตัดจะชนะได้ถึง 2 ประตูเป็นอย่างน้อยเนี่ย ผมมองว่ามีค่อนข้างสูงนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ให้เชียร์ได้เลยที่ดาร์มสตัดครับ ฟันธงครับ ไปต่อกันที่คู่ถัดไปคู่สุดท้ายนะครับ เราจะไปกันที่อาลาเบสจะเปิดบ้านพบเลบันเต้นะครับในลาลิก้าสเปน คู่นี้คิกออฟดึกที่สุดนะครับ ตี 2:30 บ้านเรานะครับ เรามาดูผลงานของทั้งคู่กันก่อนครับ ทางด้านของอาราเบสนั้นมีผลงานเกมอุ่นเครื่องที่ไม่ค่อยดีครับ 5 นัดหลังสุดพวกเขาชนะได้เพียงแค่ 2 เกมล่าสุดเนี่ยอุ่นเครื่องกับเออีบาเสมอกันไป0-0 แบบ no score นะครับ คือต้องบอกก่อนว่าอาราเบสเนี่ยเป็นทีมที่ทำประตูไม่ค่อยได้นะ ที่ผ่านมาเนี่ย10 นัดหลังสุดเนี่ยพวกเขาต่ำเกือบทุกเกมนะครับ ต่ำเกือบทุกเกมเป็นทีมที่มีเกมรับดี แต่ว่าเกมรุกเนี่ยต้องพิจารณาด่วนๆเลย ในขณะที่เลบันเต้เองก็เช่นกันนะครับ พวกเขาเนี่ยมีผลงานที่ถือว่าดีกว่าใน 5 นัดหลังสุดเนี่ยพวกเขาชนะได้ 3 ครั้ง แล้วก็มีแพ้ไป 1 เกมนะเกมล่าสุดเนี่ยอุ่นเครื่องกับโอแชร์ก็ชนะ 2-0 แต่ว่าส่วนมากแล้วสกอร์เนี่ยก็มักจะต่ำเหมือนกันนะครับ 10 นัดหลังสุดเนี่ยต่ำไปถึง 8 นัดนะครับและคู่นี้ครับเรามาดูในเรื่องของสถิติการพบเจอกันมาหน่อยครับ คู่นี้เนี่ยเป็น 1 คู่นะครับที่สูสีสุดๆ เพราะว่าเจอกันมาทีไรเนี่ยจบด้วยผลเสมอกันมาตลอดเลย 3 ครั้งหลังสุดที่เจอกันเสมอกัน 3 นัดรวดและเป็นการเสมอกันแบบสกอร์ต่ำด้วยนะครับ และต่อไปครับเรามาดูกันที่สถิติภายในลึกๆกันบ้างดีกว่านะครับ วันนี้ครับทางด้านของอาราเบสนะครับพวกเขามี win rate ในบ้านอยู่ที่ 33% นะครับในขณะที่เลบันเต้นั้นมีสถิติชนะในเกมเยือนที่ 40%และค่าเฉลี่ยนะครับในการได้ประตูเนี่ยนะครับก็อาราเบสอยู่ที่ 1.17 เท่านั้นในขณะที่เลบันเต้เกมเยือน 3.0 เลยทีเดียวนะครับถือว่าเลบันเต้เยอะกว่าพอสมควร ที่สำคัญครับในค่า XG เนี่ยนะครับทางด้านของอาราเบสนั้นทำได้ 1.42 นะครับในขณะที่เลบันเต้นั้น 1.40 และ XGA ครับคู่นี้ต้องบอกว่าอาราเบสเสียประตูน้อยมากๆที่ 1.18 เท่านั้น ในขณะที่เลบันเต้นั้นเสียประตูอยู่ที่ 1.92 นะครับถ้าเป็นเกมเยือนนะครับก็คู่นี้ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างสูสีนะแต่สำหรับคู่นี้ครับ เราต้องไปดูในเรื่องของตัวผู้เล่น แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูแนวโน้มตลาดกันนะครับสำหรับตัวผู้เล่นในค่ำคืนนี้นะครับอ้างอิงจากเว็บไซต์ FotMob นะครับวันนี้อาราเบสเนี่ยไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บเลยแม้แต่รายเดียวนะครับในขณะที่เลบันเต้เนี่ยมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ 3 รายนะครับก็คืออาฟองโซปาสตอร์นะครับแล้วก็ทางด้านของ ยอนโอลาซากตินะครับแล้วก็ทางด้านของเควินอาเรกานะครับส่วนทางด้านของตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามวันนี้เนี่ยนะครับอาราเบสก็คงจะขนผู้เล่นชุดเดิมนะครับแต่ว่าอาจจะมีผู้เล่นหน้าใหม่อยู่เป็นบางรายนะครับที่ได้ลงสนามนะครับวันนี้นะครับก็จะมีปีกขวาอย่างบิเซนเต้นะครับกองหน้าอย่างดีอาร์สแล้วก็จะมีทางด้านของปีกซ้ายอย่างอาเลน่านะครับส่วนแนวรับเนี่ยจะใช้ทางด้านปาดาด้าแล้วก็แดนกลางคุมเกมก็จะเป็นบลังโก้นะครับกับเกวาร่านะครับส่วนผู้รักษาประตูเนี่ยจะเป็นซิเวร่านะครับส่วนทางฝั่งของเรบันเต้ครับวันนี้ก็น่าจะมาระบบเดิมนะครับ 5-3-2 หรือว่า 3-5-2 นะครับโดยที่นำทีมมาโดยพวกกองกลางตัวปั้นเกมอย่างเรมาติเนสนะครับหรือว่าโรเมโรส่วนแนวรับเนี่ยนะฮะจะเป็นทางด้านซานเชสคาเบโลนะครับส่วน ในเรื่องของตัวรุกเนี่ยนะครับวันนี้กองหน้าก็จะใช้ทางด้านของโมราเลสและก็ทางด้านของบูเก้นะครับ คู่นี้ เรามาดูในเรื่องของแนวโน้มตลาดกันหน่อยครับ แนวโน้มตลาดวันนี้เนี่ยเท่าที่ผมเช็คนะ ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ค่อนข้างเบา นะอาราเบสวันนี้เปิดเบา เปิด 0.5 และตอนหลังๆเนี่ยมีการขยับลงมา ในเรื่องของราคาพูเนี่ยก็จ่ายค่อนข้างจะใกล้เคียงกันมากครับ 1.9 เสมอกัน 3.45 นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเลบันเต้ชนะเนี่ย 4.15 ก็ถือว่าเลบันเต้โอกาสชนะน้อยกว่าแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสเลยนะครับคู่นี้สูงต่ำเปิดมาแค่2ลูกเท่านั้นก็ไม่แปลกใจนะครับเพราะว่าคู่นี้ XG ไม่สูงทั้งคู่นะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์การทำประตูก็จะมีทางฝั่งเลบันเต้แหละที่มีค่าเฉลี่ยในเรื่องของประตูที่สูงเท่านั้นเองส่วนนอกนั้นเนี่ยส่วนมากจะออกไปทางต่ำๆซะส่วนใหญ่และคู่นี้สถิติมันต่ำตลอดอยู่แล้วการที่จะไปมองสูงเนี่ยผมว่าก็ลำบากนะครับลำบากที่จะไปมองสูงนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ก็ไม่ค่อยแนะนำให้มองสูงอยู่แล้วนะครับจากค่าสถิตินะแต่ถ้าวันนี้มันตุ้มตามกันขึ้นมาอันนี้เราก็ต้องบอกว่ามันเหนือสถิติเกินความคาดหมายนะครับแต่โอกาสสูงเนี่ยมันน้อยอยู่แล้วแต่ผมมองว่าถ้าเกิดใครอยากจะมองสูงนะครับคู่นี้ในครึ่งเวลาแรกเนี่ยผมว่าน่าจะสูงได้นะครับคราวนี้ ถ้าผมวิเคราะห์คู่นี้นะครับผมจะขอวิเคราะห์แบบนี้แล้วกันนะครับ จริงๆแล้วทางด้านของคู่นี้ เป็นเกมที่เป็นคู่เปิดฤดูกาลที่สูสีมากอาราเบสเล่นในบ้านได้อย่างสบายๆนะฮะในขณะที่เลบันเต้เนี่ยออกไปเยือนเนี่ยยังมีเขาเรียกว่ายังมีความไม่ค่อยดีอยู่นะครับคือข้อมูลทุกอย่างในเกมนี้มันค่อนข้างจะบ่งบอกว่าคู่นี้จะยิงกันยากแล้วก็จะเป็นบอลที่สูสีนะครับคืออาราเบสเองเนี่ยมีโอกาสชนะมากกว่านิดนึงนะครับถ้าดูตามสถิตินะครับแต่ว่าเลบันเต้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะเสมอด้วยนะครับคือคู่นี้ถ้าผมคาดการณ์ผลสกอร์นะผมว่าก็คงจะไปในทิศทางเดิมๆที่พวกเขาเจอกันมานะครับคงจะไม่มีใครที่ชนะกันได้เหมือนเดิมเพราะว่าบอลคู่นี้สูสีมากนะครับแล้วดูจากแนวโน้มตลาดที่มีการขยับลงเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นการขยับลงที่ค่อนข้างจริงใจ นะเพราะฉะนั้นเกมนี้นะครับผมวิเคราะห์แบบนี้แล้วกันครับผมมองว่าทางฝั่งของเลบันเต้นั้นจะบุกมาและไม่แพ้เป็นอย่างน้อยอีกเช่นเคยคู่นี้จะออกที่สกอร์ที่อาจจะเสมอกัน 1-1 อะไรประมาณนี้นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับและนี่นะครับก็คือบอล3คู่เด็ดในค่ำคืนนี้ที่วิเคราะห์มาให้แล้วจากแนวโน้มตลาดค่าสถิติค่า XG วิเคราะห์แบบละเอียดยิบขนาดนี้นะครับก็ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับและสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเข้ามาร่วมบ้านเดียวกันก็ตามเข้ามาได้นะครับเพราะว่ามีแนวทางที่ต้องบอกว่าโอ้โหยิ่งวันศุกร์เสาร์แบบนี้เนี่ยเยอะมากๆครับผมวางแนวทางไว้ให้เต็มไปหมดเลยแล้วก็ ต้องบอกว่าค่อนข้างแม่นยำนะลองพิสูจน์ดูก็ได้ครับสักอาทิตย์หนึ่งผมว่าก็รู้แล้วแหละนะครับว่ากลุ่มเป็นยังไงนะครับถ้าไม่ดีค่อยออกก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ผมเกียร์ฟันธงต้องขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันในวันพรุ่งนี้แล้วกันขอให้คืนนี้เฮงๆรวยๆครับสวัสดีครับ